ปีมาแล้วโอ้ยมาแล้ว ปีมาแล้ว ปี
ดีใจมากเลย
มาแล้ว
ดีใจมากเลย
มา ปีมาแล้ว ปีมาแล้ว ปี วางไปไหนอ่ะปีมาแล้วเนี่ยปีโอ้สิโอ้ โอ้โอ้ มา โอ้ มานี่เลยมานี่
อ๋อ
ปีมาแล้วปีมา
อ๋อปะปีมาแล้วใช่ไหมเหรอ หืม
ปีมาโอ้ ปีมาแล้วปีมาแล้วมาหามีแล้วหามามี
คิดถึงปะปีมาก คิดถึงปะปีมากใช่ไหมคะ
ปีมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคมามีรู้แล้วหลงมามีรู้ละ
ปีมาแล้วปีมาแล้ว
อ๋อ
เอาปะปี้อยู่นี่ไงเออด้วยกัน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 
อืม อ๋อแย่งปะปีกันเหรอ อืม
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
นั่งรอตลอดเลยรถใครผ่านมาก็วิ่งหาใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ปะปี้มาแล้ว
อืม
ปะปี้
อืม
ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บปะปี้มาแล้ว โอ้หาหมามีไปหาหมามีหมามีไหนหมามี ปีมาแล้วโอ้ สามสี่สามสี่โอ้โห หอมจังเลย ปะปี้ปะปี้มาแล้วใช่ไหมใช่ไหม โอเคโอเคพอยัง โอเคไหม โอเคหรือยัง โอเคยัง โอเคไหม โอเคแล้ว
อ่ะปะปีสิปะปีเหนื่อยเปล่าปะปีเหนื่อยเปล่า
ไป ไปไป หามามีไปเอาละ
ปีเหนื่อยหรือเปล่า อื
ยังอีกโอ
ม มันยังไม่พออยู่กับเขาก่อน
้
นะคะปะปี
มามามา โอ้ ปีได้อะไรมาฝากเห็นไหม รู้ไหมปีได้อะไรมาให้
ปะปีได้อะไรมาฝาก ฟังฟังฟังปะปีได้อะไรมาฝากน่ะ
ปีได้หนมมาฝากเรากินหนมกินไหม
นั่น
กินหนมไหมปีได้หนมมาฝาก
นั่น นั่น
ใช่ไหม
ปะปีได้ขนมมาฝากหนูด้วยเหรอ
กินหนมกินหนมไหม
ฮะ
กินหนมไหมใครกินหนมไหม
แกกินขนมตุ๊บยัง
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บใครกินหนมจุ๊บ
หืม อยู่ไหนอ่ะขนมอ่ะเอามา ผมคิดถึงปะปีที่สุดเลย ถึงปะปีที่สุดเลย
ดีไหม เป๊กเป๊กเลยใช่ไหมเมื่อกี้นี่เป๊กเป๊กแล้วก็ไปเห่า
เขานั่งรออยู่เมื่อกี้น่ะนั่งรอปะปีอยู่
เนาะ เป๊กเป๊กแล้วก็ไปเห่าเลยใช่ไหม
วิ่งเลยรู้เลย
ใช่ไหม โอ้ย
อืม
ห้องน้ำใครสวยจังเลย
ยังไม่พอใช่ไหมชิ
ห้องน้ำใคร สวยจังเลยใช่ไหม
วันเอาวันวันวันเล่นไอ้อะไรนะตั๊กแตนเหรอ
เอา เบิ้งเบิ้งมาเอาเปล่ามานี่ไม่ให้แบบนี้ไม่เอามานี่ น้องตะกะแตน จ๋า มาแบบพี่ไปเอาของ
ไหนอะหนมอ่ะ ไหนอะหนมอ่ะ
ไอ้หนมอ่ะกินหนมดีกว่าไหมหนมหนม
หืม เอากินหนมไปกินหนมไป
หนม หนมหนมอยู่ไหนหนมอยู่ไหนวะ
เอากินหนมเอากินหนม
นี่ไงขนมอยู่นี่ไง ใครจะกินหนมนั่งลงก่อน
เอาตรงนี้ปะปีเอามาตรงนี้
ใครจะกินหนมนั่งลงก่อน ใครจะกินหนมนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งรอ นั่งรอก่อนใครจะกินหนมนั่งรอก่อนเอา นั่งรอนั่งลง รอ นั่งลงรอก่อน เก่งตั้งเลย
เอาหมดยางชี้อยู่ไหนอ่ะ
เอาวันหมดแล้ว
เอาวันทำไมหมดไวจังเลยอ่ะ หืม
พอแล้ว วัน
ถามปะปีสิปะปีเหนื่อยหรือเปล่า
โอ้ย
ถามปะปีสิปะปีเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยหรือเปล่า
ปีเหนื่อยเปล่า
นี่ไม่เหนื่อยเลย
หืม
เอาดมยังมัน เอา
อืมอาชีคิดถึง
เอาปีคนเดียวมามามา คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอ้ย
คือถอดหลาย คิดถึงใช่ไหมวันนี้อ่ะ หืม คิดถึงใช่ไหมเอา นั่นอ๋อไปเอาอ๋ออยากเล่นด้วยอ๋อเขาอยากเล่นด้วย
มา เล่นมา ไป
คาบตุ๊กตามาหาเองเลย
เอา
อ๋อให้ปะปีหนุนเออ วันไปหาปะปีสิปะปีเรียกวันด้วย
วันมานี่เร็วมานี่เดี๋ยวนี้ วัน มานี่ มานี่สิ
ปะปีคิดถึงหนูเปล่าปะปีคิดถึงหนูเปล่าถามปะปีสิ หืม เล่นกับเขาก่อนเล่นกับเขาก่อน เขาคิดถึงน่ะ
มานี่สิ
น้องวันไม่ไปหาปะปีแล้วลูก
ตากพัดลมก่อนเมื่อย
เมื่อยบ่ลูกหืมเหนื่อยเหรอ หืม ป่าปี๊เหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยค่ะ
กี่โมงเนี่ยถึงกี่โมง
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่ง ตรงเวลาเป๊ะ หิวข้าวเปล่า
หิวอยู่
หิว วันป่าปี๊หิวข้าวไปทำกับข้าวให้ป่าปี๊กินด้วย
วางวางวางอันนี้เร็วขนมต้องจริงเธอจะกินขนมปะ เธอจะกินขนม เธอจะกินขนมปะ ขนมต้องจริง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  มานี่สิมาหาแบบพี่เร็วมานี่ มานี่เร็ว วานมานี่ เร็ว มานี่เบิ้งเบิ้ง
เสียงอะไรวะ อาชีอยากเรียนนั่นน่ะ
อืม แม่งยังเลยฟ้าแม่งสาบบน หำใครนี่หำใครนี่หำใครนี่ เออคือการแห้งเสีย เออสิเหรียญน้ำไผ่เอาเอาเอา ไป มาตั้งนะมาตั้งนะมาตั้ง เอายังมีเจ้าของสิ
กินอะไร <laughs> กินอะไรหวัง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 กินอะไรครับผม ฮะ
มันชีจะโชว์หมุน
มันกินอะไร เอา ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
พอก่อนเบิ้งนั่งลงก่อนถอยนั่งลง เบิ้ง